1 ชั่วโมงไหม
เอาเรามาวัดพระธาตุทำไมไปเราเดินไปทางนี้อะ
เราไม่ได้มาพระธาตุเรามาตลาดน้ำ
เราจะมาขอหวยเนี่ย
เธอสาวขอหัวใจดูตัวที่เธอใส่ด้วย
เออ เราอยากจะมาขอหวยนะแต่เขาพาเราเดินตลาด <laughs>
เธอกรุณาดูกางเกงเธอด้วยแล้วดูกางเกงเรา
เฮ้ยเราก็ไม่ได้ใส่สั้นขนาดนั้นเนาะแค่แบบ เรียบร้อยอยู่
ไม่เรียบร้อย เธอเป็นเด็กไม่เรียบร้อย
ไหนตามหาส้มตำใช่ไหมตอนนี้
ใช่
อ๋อมันจะแซ่บปะเนาะ
เฮ้ยแต่ทรงเขาน่าแซ่บอยู่เด้
เห็นบอ ได้ดูกันดีกว่า
เออ
ทูบใบหวยเอาไหม29 บาท
ไปจุดเองแบบไม่ต้องอันนี้ได้ไหม
เออ
โอ๊ยหมวกไหม หมวกไหม
ใส่ทีเดียวเอง
เธอมีพวงกุญแจตัวละ10 บาท เอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเธอมีเครื่องบินด้วย
เนี่ยเหรอ
มีไก่ด้วย
มีลูฟี่ปะ
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ตุ๊กตา ไม่มีลูฟี่เรา
ไม่มีขนม เล็บเป็นสีอะไรได้ดีนะ
ของสวยๆงามๆก็20นะลูก มีบทสวดขอหวยไหมป้า มีบทสวดขอหวยไหม ถวายใส่อันนี้เหรอคะ จ้าหยอดตู้ได้เลย ถวายน้ำแม่ก็ได้นะลูก
โพสต์กันหมดแล้วป้ายังไม่ได้รูปโพสต์เลย
หนูยังไม่ได้โพสเลย
เขาไปรูปเดียว
แม่ไม่ส่งให้หนูเลย
เอาก็ยังไม่ส่งแต่เขาพอไปรูปเดียว
ไปหาอะไรกินกัน
โอเค สวยอยู่นะเจ๊ เข้ามา
อยากได้แล้วหนึ่ง
เอออยากได้สิ อยากได้อะสวยอะ เข้ามา
ไม่รู้ก็สวยดี